อุ้ย
22 722
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนก็ได้มาอยู่ที่วัดพระลอยนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มาขอโชคขอลาภเรือ ตะเคียนโบราณอายุพันปีนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอนก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปส่องเรือโบราณกันต่อเลยนะคะ
แป้ง หลวงปู่แต้ง
ชื่ออะไรนะ สักการะแม่นางแก้วมณี ธูป 5 ดอกผ้า3 สีหมากพลูพวงมาลัย อาหารคาวหวานผลไม้น้ำและเครื่องสำอาง ธูปล้ม987 น่าจะมีคนมาทำพิธีอะไรนะคะ ย้ำนะคะคุณผู้ชมแอดจัดทำคลิปขึ้นก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้ไฟแช็กตัวนั้นค่ะ อุ้ย
22 722 722
เจอของดีแน่เลยเสียงดัง
นะ เนี่ยอันนี้เลข7อันนี้เลข2แล้วก็ไม่เลข2อีก
722บอก
7 2
คุณผู้ชมทางบ้านก็ลองส่องไปพร้อมๆกันนะคะ มองเห็นเลขตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
อุ้ย 72ชัดมากเลยอ่ะ 722 เลยอ่ะ
ค่อยๆดูค่อยๆส่องค่ะ ชี้ให้เบิ่งเนี่ย
นี่7นี่2นี่ก็2อีก
เห็นบ่ เห็นอยู่ตัวดำๆ
แม่
มาไกลปานนี้ก็ให้โชคให้ลาภได้เด้อ
ลูบทีเดียวก็เห็นเลย
ตรงนี้นะคะ 722ต่อมานะคะ คุณผู้ชมแอดก็ขอสรุปตัวเลขที่ได้เจอมานะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ